Good morning ชาวเยอรมันจ้า มื้อนี้แอมขี่รถออกมาข้างนอก มาเอาใบรับรองแพทย์ให้คุณสามีจ้า แอมก็เลยนี่ พามาชมคลองเนาะจ้ะเนาะ แถวแถวบ้านเก่าแอมอะจ้ะ มีปลาอยู่เดะจ้ะ นี่ ปลาซิวน้อย เดี๋ยวเห็นบ่ นี่ เดี๋ยวแอมจะพาย่างไปเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แดดออกช่วงเช้าๆก็หนาวอยู่ดอกจ้ะ เป็นคล้ายๆ เดี๋ยวเห็นบ่ คือปลาซิวนี่หลายอยู่เดะเนาะจ้ะ หลายอยู่ เออหลายอยู่จ้ะนี่ แต่ปลา สะพานข้าม โดนแล้วจ้ะแอมบ่ได้มาแถวนี้เนาะ สิเป็นตึกคนอยู่ เป็นคลองน้ำก็ดีอยู่ดอกจ้ะ บรรยากาศรอบเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมเรื่อยๆ ถ่ายบรรยากาศไปเนาะจ้ะ นี่ ดอกไม้ สิบ่มีดอกจ้ะปลา มันจะเป็นแบบ เห็นน้ำบ่จ้ะ มันจะเป็นขุ่นๆน่ะ มันจะเป็นแบบ อั่น ฝุ่นใบไม้ ฝุ่นดอกไม้อะจ้ะ ที่ว่าเป็นคนเป็นภูมิแพ้หลายหลายแหม โอ้ยต้นแอปเปิล แต่ว่าบ่ดกจ้ะแต่ว่าสีงามงามนั่นแหมเดี๋ยวเห็นบ่แต่ว่าอยู่ในกล้องเหมือนจะไม่เห็น แต่ว่าเห็นบ่ชัดเพราะว่าแดดมันส่องพอดี โอ้ยจ้าดูปลา ตัวบักใหญ่ ใหญ่มาก คุณแม่เห็นบ่จ้าใหญ่คัก ได้อยู่บ่สองกิโลบ่ คัก ใหญ่คักอื้อเสียดายตรงว่าข้างบนนี้น้ำมันเป็นขุ่นๆเนาะ นี่แหมจ้ะ ใหญ่มาก ตรงผิวน้ำอะจ้ะมันเป็นแบบ ขุ่นๆขุ่นไอ้พวกเกสรดอกไม้เพราะว่าข้างหลังจากตรงนี้เนาะจ้ะมันจะเป็น เป็นป่านะจ๊ะ หลวงเพิ่นปลูกมันจะเป็น park สำหรับให้คน จ็อกกิ้ง เดินเล่นเนาะจ้ะ แหมป๊าดใหญ่คักงามคัก สีส้ม เป็นปลาคาร์ฟบ่ฮึแอมก็บ่แน่ใจ ใหญ่คัก นี่แหม ใหญ่มาก ไปต่อจ้ะ ตรงระบายน้ำเนาะ จะเป็นคลอง ยาว เฮ็ดแบบนี้ก็ดีเลยเนาะจ้ะเนาะ ได้บรรยากาศดีแหมร่มรื่นดีแอมว่า แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะหิมะตกนี่ก็จับกันเป็นก้อนแข็งเลย อืม เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น อุ๊ยขนาดเช้าๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเห็น ปานพระจันทร์ ก็จะบ่พระจันทร์บ่น้อ พระอาทิตย์นี่ไม่ใช่พระอาทิตย์ นี่จ้ะตรงข้างบนเนาะน่ะตรงนั้นน่ะ มันจะเป็น ป่าจ้ะ สำหรับไปจ็อกกิ้ง ได้บรรยากาศดีดีจ้ะคันมีหมู่เนาะพาไปจ็อกกิ้ง โอเคแอมพามาชมเนาะจ้ะเนาะจั่งใดแอมก็ฝากคลิปนี้ไว้แหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอมแหน่จ้า ขอบคุณสำหรับพัน Subscribe เด้อจ้าเด้อแอมดีใจหลายเนาะเดี๋ยวมีโอกาสเพื่อแอมได้ไลฟ์สด จั่งใดก็ไว้เจอกันจ้าสวัสดีค่ะ